เป็นไงบ้างท่านประสิทธิ์ <laughs> ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ <laughs> จิตคิดจะปฏิบัติมียังเห็นหรือยัง <laughs> คิดจะไป บิณฑบาตเห็นยัง เริ่มเรียนรู้ได้เลย เห็นจิตคิดจะไปไหม ยังไม่เห็น อ่า เออก็เป็นอย่างนี้แหละแต่เอาเท่าที่รู้ได้ ดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
คือ มันก็มีการพยายามทำอยู่ คือ จะไม่มีความ เจตนาที่จะ ดูนู่นดูนี่
เออ
ก็
ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้าง
นอนก็นอนปกติ แต่ก็ทำทำยากนะเพราะว่า
นั่นแหละที่เพราะเราสอนมันมานานแล้ว ให้ธรรมชาติมันสอนเราแล้วเราเรียนรู้กับธรรมชาติแล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
แต่ถ้าเราจะพยายามทำให้มันรู้ถ้ามันไม่รู้มันเดือดร้อน ตอนนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เราไม่รู้มาตั้งนานเรายังไม่เดือดร้อนอะไรจะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
ก็ผุดคิดขึ้นมาตอนดึกดึก ดึกก็ ออกมาเดินเล่นอยู่ข้างนอกระเบียง
มาเดินแก้เมื่อย
แก้เมื่อย
ไม่ใช่มาเดินกรรมฐาน ไม่ได้มาดูรูปเดิน
มัน มันก็ผุดขึ้นอยู่ผุดขึ้นมาเป็นระลอกระลอก
อ่า
อ่า พอเรารู้ทันมันมันก็ดับไปดับไป
ไม่มันเพียงจะเปลี่ยนอารมณ์ ไม่ควรใช้คำว่าดับ มันเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึก ยังไม่เห็นแล้วดับอ่ะยังไม่เห็นรูปเห็นนามเลยอ่ะ แต่ที่เห็นดับนั้นไม่รู้อะไร ไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม มันเพียงอารมณ์มันเปลี่ยน
คือ
เปลี่ยนอารมณ์ไป แล้วก็
แต่แต่แต่ก็แปลกนะพระอาจารย์
ฮะ
เมื่อเช้านี่ประมาณตีสามตื่นขึ้นมาก็ เหมือนจะไม่สบาย เหมือนเหมือน เหมือนขั้นเนื้อขั้นตัวยังไงไม่รู้นะ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงอะ
เหมือนเหมือนในปกติร่างกายแข็ง
ผมก็ยังป่วยเลยอากาศมันเปลี่ยน
ก็เลยมาเดินแก้เมื่อย
ฝนมันตกอะ
เดินมาเดินแก้เมื่อย
จากร้อนมาฝน ก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็อย่าคิดว่าเรามีสุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้อะไร ไม่ควรประมาทในวัยในชีวิตในความไม่มีโรค มันสามารถป่วยได้ทุกโอกาส ที่ผมถามถามมันยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอกมันมีอยู่เนี่ยอย่างเช่นจิตคิดจะไปอย่างเงี้ย กำลังห่มจีวรอย่างเงี้ยรู้ไหมอย่างเงี้ยมีสติไหม
อืม
มันรู้โดยแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งใจจะให้มันรู้ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยเรียนรู้กับที่ไม่ตั้งใจ เนี่ยได้ยินเสียงนกร้องไหม
ได้ยินอย่าง
นั่นน่ะอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจนะเพราะประสาทหูยังดีมันมีเสียงมันก็ต้องได้ยินนะ แต่ถ้าเราตั้งใจจะกำหนดเป็นนามได้ยินมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนั้นให้รู้ตามธรรมชาติที่มันเป็นให้ธรรมชาติมันสอนเรา อ้าวคิดจะไปยัง
ครับ
เออ <laughs> นี่อย่างเดินมันก็มีอาการที่เดินอยู่อาการที่ก้าวไป แต่ความรู้สึกมารู้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะมันมีอยู่แล้วด้วย ธรรมชาติเนี่ยมีอยู่แล้วความรู้สึกก็มารู้อาการที่กำลังเดิน เห็นไหม ไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อนหรอกไม่ต้องกำหนดว่าเป็นรูปเป็นนามอะไรพวกนั้นหรอก แต่ให้มีสติในการระลึกรู้ในการที่กำลังไป
ตัวตัวที่เขาทำอัตโนมัตินะ
นะ
อ่ากับผมพิจารณาดู
ตัวอะไรอัตโนมัติ
อ่าช่วง อ่าแบบอัตโนมัตินะคล้ายๆว่าไม่ต้องกำหนดหรอก
เออ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
อ่า
ดูเหมือนว่ามันทำงานอัตโนมัติของมัน
ใช่ไม่ต้องกำหนดแบบนั้น
เออมันสวนทางกันกับมัน
นั่นแหละไม่ต้องกำหนดแต่ถ้ากำหนดมันจะมีตัวเพ่งตัวมุ่งตัวจ้อง
ใช่ใช่
แต่ถ้าหากว่าอัตโนมัติอ่ะเสียงมามันก็ได้ยินเราไม่ได้กำหนดเนี่ยเสียงมาได้ยิน ใช่ไหมฮะและอาการที่กำลังเดินมีไหม เนี่ยไม่ต้องกำหนดหรอกมันรู้โดยอัตโนมัติแบบนั้นนะ
เออตัวตัวนี้พอพอได้
อ่า มันจะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป จริงๆปิ่นโตไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวเขาไปส่งเขาก็เอาเองเขาก็เก็บเอง ครับนะ
มันมีปัญหาตรงที่
ตรงไหน
ช่วงอ่ากลางดึกมหาสว่างเนี่ย
เออแล้วไง
มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันมาขัดแย้งกันโดยโดยที่ไม่มีความตั้งใจ เอ๊ะมันผุดขึ้นมาคำพูดของของของพระพระพระอาจารย์
อ่า
เพราะว่าโตทำแรกๆน่ะ โตเข้าห้องกรรมฐานคิดจะ คิดคิดจะปฏิบัตินะ
อ่า
ต้องดูตรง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 นี้ทีนี้มันมันมี ตัวดั้งเดิมของผมที่ทำอยู่ประจำนะมันขึ้นมาขัดแย้ง
อ่าขัดแย้งว่าไง
ขัด ขัดแย้งคล้ายๆกับว่า เอ๊ะ หรือว่าของพระอาจารย์ท่านเป็นเฉพาะท่าน
ไม่ผมมันสาธารณะ
เออ อ๋อแล้ว
แต่ที่ท่านทำนะเฉพาะของท่าน
ใช่ใช่ครับ
มันไม่สาธารณะกับคนทั่วไป
กับผมก็เลย ก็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 เลยมา อ่า รู้สึกที่ความคิดเช่นนี้เอ๊ะทำไมมันเป็นปฏิปักษ์
ที่บอกว่ามันตั้งท่าหรือตั้งใจจะปฏิบัตินั่นแหละ
อ่า
ตัวนั้นนะเป็นเฉพาะผู้ปฏิบัติ
อืม
คนไม่ปฏิบัติเขาไม่เป็นหรอก
แล้วก็มันก็หายไป มันก็สักพักหนึ่งมันก็มาใหม่อีก
อ้าวก็ให้รู้นี่แหละมันจะมาแบบนี้แหละแต่การมาอย่างเงี้ยต่างกับที่เราเคยทำที่ท่านเคยทำที่ตั้งใจทำนะ
อ๋อ ครับผม
ตัวเนี้ยจะต่างกันใช่ไหมฮะ เนี่ยอย่างเสียงรถมาก็ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับ
ท่านถ้าถ้าท่านตั้งใจจะได้ยินอ่ะนามได้ยินอย่างเงี้ยมันจะไปอีกที่หนึ่งไปเพ่งอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ตัวนั้นน่ะคือตัวที่ทำกรรมฐานอยู่
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยเป็นปกติธรรมดาธรรมชาติอย่างเงี้ยต้องรู้แบบนี้
ครับ <chuckles>
อย่างเงี้ยรู้แบบชาวบ้านเขาทั่วไป แต่รู้แบบตั้งใจทำมันนั้นน่ะมันมันมันต่างกับชาวบ้านเขาอ่ะ
ก็ มัน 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 มันมีความ
ไม่เอาตะกร้าไปด้วยเหรอ เอาตะกร้าไปด้วยดิ
เอ่อเอาเอาย่ามครับอาจารย์เดี๋ยวใส่ย่ามดีกว่า
นั่นเดี๋ยวเอาตะกร้าไปด้วย
เอาย่ามได้ อ๋อ
เอาตามใจท่านแล้ว ก็มีตะกร้าให้แล้ว เอานิมนต์
นิมนต์หลวงพ่อได้
วันนี้วิบากดีมีรถเก๋งไปรับไปส่ง
โอ้ยนิมนต์ก็คุณร้ายเมื่อวาน
อ่า ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ
โอ้เป็นวันแรกที่กลับมาก่อนพระอาจารย์
ใช่เขามี
โอ้โห
รถเก๋งมารับมาส่ง วิบากดี ท่านประสิทธิ์
ครับผม
เป็นไงที่คุยกันก่อนจะไป ขึ้นรถ เรื่องตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ นะ
เรื่องตื่นนอน
ท่านเข้าใจว่ายังไง คิดจะปฏิบัติคิดจะตั้งท่า เออลองเรียนรู้ตัวนี้นะ ตรงเนี้ยที่ผมนำเสนอว่า ไม่ต้องทำกรรมฐานแบบนั้นไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องตั้งใจ
อืม
ไม่ต้องคิดว่าเราจะปฏิบัติ แล้วแล้วอยู่ยังไง ก็อยู่แบบปกติธรรมดา
อยู่แบบปกติพระอาจารย์
เออ แล้วที่ทำไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมันมาเองอ่ะ
ครับ
แต่มันจะต่างกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามีเจตนาตั้งใจจะปฏิบัติแต่ตอนนี้มันมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะ
ผมก็ขำตัวเองนะ
เออ
เอ๊ะ ไอ้หนังสือหน้าเดิมแต่เราจะมาทำหน้าแต่เราจะมาพิพิจารณา ดูหน้าเดิมของหนังสือด้วยด้วยการไม่ดู
อ่า
มันในยะเดียวกันผมก็นอนขำตัวเองอยู่สามสามสี่ครั้งนะเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
อ่า อ่า เออเนี่ย
รู้สึกตัวปุ๊บผมจะดูรูปนอน
อ่าเนี่ยมันมันเคยทำแบบนั้นนะ แล้วเวลาตื่นนอนดูอะไร
แล้วก็ ดูรูปนอนแล้วก็
ดูรูปนอนก่อนใช่ไหม
ดูดูดูรูปนอน
อ่า
พอนั่งได้ตามันก็จะลืมใช่ไหมมีอะไรก็ดูไป
อ่า
เห็นอะไรก็
อ่า
สักแต่ว่าเห็น
นั่นนั่นน่ะเห็นจิตมันคิดจะปฏิบัติแบบนั้นไหมอย่างนั้นแหละที่ผมนำเสนอว่าตั้งใจเจตนาตัวนั้นแหละฮะจิตคิดจะปฏิบัติตรงนั้นแหละฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเคยทำไว้อะ แล้วเราใจเราอะมันก็จะมุ่งไปตรงนั้นเราต้องปฏิบัติอย่างนี้นะ ต้อง สำรวมนะต้องทำความรู้สึกตัวนะต้องรู้รูปนอนนะอันเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมาอย่างเงี้ยที่เราเคยทำเอาไว้
ก็ตัวที่พระเดชพระคุณพูดนี้
เออ
คือเราปฏิบัติเหมือนไม่ปฏิบัติแต่
อ่ะมันต้องเป็นแบบนั้น
แต่จู่ๆเขามาเอง
เออต้องให้เขามาเองแต่ต่างกับที่เราตั้งใจจะปฏิบัติไง
ครับครับ
แต่ถ้าถ้าหากว่าท่านไม่เลิกทำแบบเมื่อก่อนนะท่านจะไม่รู้ตรงนี้หรอก
อ๋อ
จะไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่ต้องปฏิบัติอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ
ครับผม
ให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้างดิเพราะปกติท่านสอนมันมากี่ปีแล้วธรรมชาติอ่ะแล้วมันไม่ไปไหนหรอก มันก็วนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่ตรงนี้จะได้ทั้งสองอย่างนะทั้งที่เคยทำมาแล้ว ทั้งที่ไม่ต้องทำแล้วก็รู้ ต่างกับไม่รู้ แค่นี้แหละฮะ
ครับ
และได้เรียนรู้บทเรียนบทใหม่ที่ไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ แต่มันมีการปฏิบัติแบบธรรมชาติเนี่ยเสียงนกร้องได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เราต้องตั้งใจจะดูมันไหม
ไม่ต้องเลย
เนี่ยประสาทหูยังดีอ่ะมันน่าจะดีใจใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ยินนี่เนี่ยนะอาการน่าเป็นห่วง
อืม
เนี่ยให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้างใช่ไหม เนี่ยเพราะพอเรามี ตั้งใจจงใจที่จะปฏิบัติตรงนั้นแหละนั่นแหละมันเริ่มทำแล้ว
ครับ
ให้เรียนรู้ตัวนี้เท่านั้นแหละถ้ารู้แล้วจะรู้ว่าอ๋อเรามีการ มีมีตั้งท่านะตั้งท่าจะปฏิบัติตั้งใจจะปฏิบัติ มีจิตคิดชักชวนจะปฏิบัติเนี่ยเรียนรู้ตัวนี้นะฮะ แล้วเราไม่ต้องทำตามมันหรอกไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ปฏิบัติเลย เราทำกับเขาเลย ตอนนี้เราได้แต่รู้ว่าเอาเขาคิดอย่างนี้นะเขาเขาคิดจะปฏิบัตินะคิดจะกำหนดดูรูปดูนามนะ แค่รู้เท่านั้นแหละ ไม่ต้องทำตามที่เขาที่เคยทำนะฮะ แต่เรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้เอาแค่รู้พอต่างกับที่มันไม่รู้
ครับ
นะ แล้วมันจิตใจอ่ะมันจะต่างกันกับที่เราตั้งใจจะปฏิบัตินะจิตใจจะเป็นยังไงที่เราไม่ตั้งปฏิบัติเนี่ย จิตใจเป็นไง
จิตใจ
มัน
เหมือนกับว่าเราไม่มีสำรวม
เออตัวนี้เนี่ยที่เคยทำสำรวมเอาไว้
ครับอ่า
แต่จริงๆสำรวมอยู่ตรงไหน
สำรวมอยู่ที่ กายวาจาใจความเพียรนี่แหละ
ความเพียรกับสติ อ่าสติตัวนี้ก็คือสติสังวรนะไม่ใช่ตั้งใจจะทำสำรวมนะ ถ้าทำสำรวมนี่มันตั้งใจนะ
ใช่
ตั้งใจจะปฏิบัติตั้งใจจะทำสำรวมตั้งใจจะทำความรู้สึกตัวตรงเนี้ยให้รู้เท่านั้นเอง
สำรวมที่แท้จริงก็คือรู้สึกตัวเอง
อ่านั่นแหละให้รู้สึกตัวเองให้มีสติเท่านั้นนะสติเป็นตัวสังวรนะสติสังวรอ่ะเห็นไหม
ครับผม
คำว่าสำรวมของ ภาษาไทยอ่ะมันจะไปรวมรวมอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ท่านเคยเห็นไหมว่ามันรวมที่ไหน
ที่ตามั่งที่
อ่ามันสามารถอ่าเนี่ยเนี่ยมันรวมที่กายก็ได้รวมที่ใจก็ได้รวมทั้งกายทั้งใจก็ได้
หูมั่งนะ จริงๆเออ
ตัวนั้นคือทำสำรวม
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีใครพูดคำนี้เลย
เอาตรงนี้ท่านต้องไปเห็นถึงจะรู้อ่ะ
อ่า
เพราะผมเคยทำมาแล้วเกือบสิบปีผมรู้ว่าอ๋อมันมีการเพ่งจ้องประคองควบคุมบังคับ
อืม
เนี่ยตั้งใจคิดว่าปฏิบัติต้องมีพิเศษอย่างนี้ต้องสำรวมอย่างนี้